หน่อไม้ไผ่ป่าครับทุกคน หน่อใหญ่ๆสวยๆเลยนี่ โอ้โหดูลำเขายังใหญ่เลยหน่อเขาจะไม่ใหญ่ได้ไงดูที่นะ ใหญ่มากครับจะเอาไปแกงซะหน่อย แกงกินร้อนๆ ใหญ่มาก กะว่าจะเอาไปแกงใส่เห็ดซะหน่อยครับเพราะว่าวันนี้ได้เห็ดมาน้อยก็เลยเอาจะเอาหน่อไม้ไปแกงรวมกันเป็นแกงป่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็จะปอกเปลือก ในป่าไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไป แบบไม่ปอกเปลือกนี่ก็ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับถ้า10 โลก็5 โลแหละ เราก็จะเอาถุงมาด้วยนะครับถุงสะอาดสะอาดมาใส่ หน่อไม้เราจะได้ไม่เปื้อนนะครับเวลาเราปอกเปลือกแล้ว กะว่าจะปอกโชว์ซะหน่อยครับ <laughs> ฉีกกลางเลย วันนี้ไม่มีตากล้องนะครับ ก็ภาพอาจจะออกมาดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับ คือไม่ได้ตั้งใจจะมาหาหน่อไม้นะครับพอดีจะมาหาเห็ดนั่นแหละ พอไม่ค่อยได้เห็ดก็เลยหันมาหาหน่อไม้เลยก็เลยจะเอาไปแกงรวมๆกันนะครับ แต่นี่จะเป็นหน่อไม้ไผ่ป่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าหน่อไม้ไผ่ป่ากับหน่อไม้ฉโลกมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ บางคนก็ไม่เคยเข้าป่านะครับ ไม่เคยขึ้นเขาก็ไม่รู้ว่า หน่อไม้อะไรเขาเรียกแบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เนี่ยครับทุกคนเห็ดได้แค่นี้เองครับ แต่ก็พอแกงเลยครับ เป็นเห็ดลวก ครับด้านหน้านี้ก็จะเป็นไอ้ต้นไผ่ป่านะครับ ลักษณะของต้นไผ่ป่าจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับ เขาจะมีหนามแบบนี้หนามแหลมแบบนี้ครับ ทั่วทั้งกอเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ คือต้นไผ่ป่า คนเรียกไม่ถูกบางคนไม่รู้จักนะครับเนาะ เนี่ยเขาจะมีหนาม คือจะเป็นหนามล้อมรอบทั้งกอเลยครับ จะเข้าไปเอายากเนี่ย แบบนี้เข้าไปเอาไม่ได้แล้วถ้าไม่ใช้มีดยาวๆฟันเข้าไปนะครับ ส่วนด้านหน้านี้มันจะเป็นไผ่เขาเรียกไผ่ฉโลกนะครับ เขาจะไม่มีหนามเนี่ยดูใกล้ๆกันเลยครับ นะมันจะไม่มีหนามนะครับ แต่มีก็เป็นติ่งเล็กๆมันไม่ใช่หนามนะฮะ แล้วหน่อของเขาก็จะเป็นสี ออกส้มๆนะครับก็หน่อที่ก็โตแล้ว พร้อมจะเป็นลำแล้วครับเนี่ย หน่อสีส้ม แล้วก็จะมี เขาเรียกเลยคายมันคันมันนะครับเนี่ย ไปโดนก็คันนะครับ เวลาเอาก็ระมัดระวัง โอเคนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ